ช่วยอธิบายขั้นตอนการกระเทือนหลังกระทบด้วยค่ะ การกระเทือนก็หมายถึงว่าสิ่งที่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเวลาเห็นได้ยินไม่ใช่ใจนะครับทางตาหูจมูกลิ้นกายเวลาที่เห็นได้ยินได้กลิ่นสัมผัสนะครับเวลาที่ทางอายตนะทั้ง5ที่เป็นรูปนะฮะตาหูจมูกลิ้นกายกระทบพอกระทบปุ๊บเนี่ยมันทำให้ใจปรุงแต่งพอเห็นแล้วมีความสุขพอเห็นแล้วโกรธพอเห็นแล้วจำได้แน่กระทบแล้วกระเทือนนั้นการขึ้นวิถีของจิตนะครับถ้าไปดู episode ที่4จะรู้เลยว่าพอกระทบแล้วกระเทือนก็คือการกระทบกระเทือนถ้าเกิดคุณอุ๊ไม่ได้พลาด episode ที่4นะจะเห็นได้ว่าการขึ้นวิถีของจิตก็คือพอเห็นแล้วก็มีความสุขพอกินแล้วจำได้นั้นกระทบทางกายแล้วกระเทือนทางใจหรือว่ากระทบทางกายแล้วก็ชอบไม่ชอบนะฮะนั่นคือกระทบและกระเทือนนั้นการขึ้นวิถีมี2อย่างคือทางกายนะครับก็ทางใจคือคิดแล้วเกิดโกรธโลภหลงแล้วเกิดตัณหาและอุปาทานพอเวลาคิดแล้วชอบไม่ชอบนั่นก็คือกระเทือนกระทบก็คือการกระทบทางเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเสร็จแล้วก็ไปคิดทางใจหรือว่าคิดทางใจแล้วเกิดยินดียินร้ายหรือว่ากระทบแล้วเกิดยินดียินร้ายเพราะฉะนั้นกระทบแล้วกระเทือนเนี่ยมันกระเทือนได้2ทางกระทบทางรูปกระเทือนทางนามขันธ์ที่เป็นเจตสิก3ขันธ์หรือกระทบทางรูปแล้วกระเทือนทางเวทนาตัณหาและอุปาทานคือกิเลสเกิดขึ้น หรืออันที่2คือกระทบคือคิดแล้วก็เกิดดีใจเกิดพอใจและเกิดตัณหาอุปาทานหรือว่ากระทบทั้ง6เลยพอกระทบแล้วเกิดเวทนาเกิดตัณหานั่นคือกระทบและกระเทือนคำว่ากระเทือนคือผลที่มันเกิดขึ้นจากการกระทบนั้นก็คือปฏิกิริยาของจิตนั่นเองที่เกิดต่อการกระทบนะครับนี่คือกระทบและกระเทือน